จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีกกต.ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพของสส.พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นโดยเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 4 ประกอบวรรค 1 และพรป.ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตรา 75 นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส.ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เรื่องที่เกิดขึ้นนี้นายกัณวีร์ สืบแสง สส.บัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าความสง่างามทางการเมืองไทยคือความเคารพเสียงมติมหาชนและปฏิบัติตามกฎหมายตามครรลองประชาธิปไตยที่แท้จริงอย่ายอมแพ้ครับกับขวากหนามที่มันมาขวางกั้นการนำพาประเทศชาติให้หลุดพ้นจากพันธนาการที่ฉุดรั้งประชาธิปไตยของประเทศไทยอย่าหยุดยั้งเพราะกฎเกณฑ์ระเบียบที่ถูกสร้างมาเอื้อให้กับอำนาจนิยมที่จะหยุดการพัฒนาประเทศที่มีประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงให้กำลังใจคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่แค่ชั่วคราวแล้วค่อยกลับมาอย่างสง่างามครับประชาชนยังต้องการเห็นประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชน ขณะที่นายแพทย์อิราวัต อารีกิจหรือหมออ้ำอดีตศิลปินชื่อดังโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าจนได้มาถึงตรงนี้จนได้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่า... โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนTV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ